안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง JENO จาก NCT กันในตอนนี้นะครับได้มีข่าวออกมาการพูดถึงของ JENO นะครับสำหรับ Instagram ส่วนตัวของ JENO ที่เพิ่งเปิดออกมาอย่างเป็นทางการนั่นเอง ซึ่ง Instagram นี้ก็เป็น Instagram ส่วนตัวนะครับที่ JENO เขาจะเป็นคนเล่น แล้วก็อัพรูปพูดคุยกับแฟนคลับผ่าน Instagram ตรงนี้เลย แต่ว่าแฟนๆเนี่ยไปสังเกตเห็นนะครับว่า Instagram ของ JENO หลังจากที่เปิดออกมาแบบไม่ได้ติดตามใครเลยเนี่ยจู่ๆก็มีการติดตามมินะจากวง TWICE นะครับก็เลยเป็นข้อสังเกตขึ้นมาว่าทั้งสองคนเนี่ยมีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า หรือว่าทั้งคู่นั้นจะมีผลงานอะไรร่วมกันไหมหรือว่าเพียงแค่บังเอิญกด Follow หรือว่าบังเอิญไปโดนใส่เฉยๆซึ่งก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่ JENO เนี่ยได้เปิด Instagram ส่วนตัวมาที่มีชื่อว่า ejen_o_423 นี้นะครับบัญชี Instagram ของ JENO นั้นเนี่ยก็ไม่ได้ follow หรือว่าไม่ได้ติดตามใครเลยทั้งๆที่ยอดผู้ติดตามเนี่ยทะลุขึ้นมา 3 ล้านแล้วในปัจจุบันนี้นะครับและ IG นี้เนี่ยก็เปิดมาตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมแล้วจู่ๆนะครับตัวเลข0นั้นของคนที่ JENO กำลังติดตามอยู่ใน IG นั้นก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาและแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปเห็นพอดีนะครับว่า 1 คนที่เพิ่มขึ้นมานั่นเนี่ยคือมินะจากวง TWICE นั่นเองซึ่งก็เปิด Instagram ส่วนตัวไปแล้วเช่นเดียวกันแฟนๆบางส่วนเนี่ยมีการแคปไว้ทันนะครับแล้วก็นำมาพูดคุยกันต่อว่ามีเหตุผลอะไรหรือเปล่าทำไม JENO นั้นถึง follow MINA TWICE แต่ว่าจากนั้นไม่นานนะครับยอดคนที่ JENO เนี่ยติดตามก็กลายเป็นศูนย์เหมือนเดิมแฟนๆเนี่ยก็เลยตั้งข้อสงสัยกันว่าใน Instagram ส่วนตัวที่ JENO นั้นเนี่ยเล่นแบบไม่ได้เปิดสาธารณะแบบนี้น่าจะมีการ follow ศิลปินที่เขาชื่นชอบหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คงจะเป็นมิน่าจาก TWICE นะครับพอมาเป็น Instagram ส่วนตัวที่เปิดเผยแบบสาธารณะให้แฟนๆได้ติดตามกันได้เนี่ยก็เลยจำผิดที่ว่าเป็น IG ของตัวเองก็ follow มิน่าไปหลายคนบางส่วนก็บอกว่าเป็นการบังเอิญไปกดโดนใส่ที่มีกรณีคล้ายกันนะครับระหว่าง V จาก BTS ที่เผลอกด follow เจนนี่ในก่อนหน้านี้และสุดท้ายเนี่ยก็กด unfollow ไปเหมือนบังเอิญไปกดโดนใส่ตรงที่ฟีเจอร์ของ IG เนี่ยเขาแนะนำมาคุณสนใจที่จะกดติดตามเขาไหมแต่ว่าประเด็นนี้เองนะครับก็ไม่ได้เกิดเป็นประเด็นดราม่าอะไรตามมาไม่มีแฟนคลับของทั้งฝั่ง JENO แล้วก็ฝั่งของมินะ TWICE ออกมาต่อว่ากันเลยไม่หนำซ้ำนะครับเหล่าแฟนคลับของทั้งคู่เนี่ยยังดีใจด้วยซ้ำที่ศิลปินเนี่ยคอย support แล้วก็คอยติดตามผลงานซึ่งกันและกันแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยอดคนที่ JENO ติดตามใน IG ก็กลับมาเป็นศูนย์เหมือนเดิม IG นี้ JENO น่าจะไม่ได้ติดตามใครนะครับนอกจากมาอัปเดตรูปภาพแล้วก็มาพูดคุยกับแฟนๆให้หายคิดถึงกันเท่านั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับที่การเผลอกด follow ครั้งนี้โดยไม่ได้ตั้งใจนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นดราม่าอะไรเกิดขึ้นมาไม่มีใครนั้นถูกต่อว่าแล้วก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยแถมแฟนคลับเนี่ยยังเผลอดีใจไปแล้วด้วยซ้ำที่ศิลปินที่พวกเขารักทั้งสองคนนั้นเนี่ยติดตามกันใน IG ส่วนตัวนะครับแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามหลังจากนี้ถ้าหากมีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับ IG ของ JENO เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกครั้งหนึ่งใครที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้เลยที่ ejn_o_423 นะครับหรือว่า jeno 423 นั่นเองคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง